สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง วีด้า ทารอท เก้าสิบเก้า นะคะ วันนี้อยู่กับแม่หมอพี่เพียวในการทำนายดวงประจำเดือนเมษายนนะคะ ของชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่อง วีด้า ทารอทเก้าสิบเก้า ให้แม่หมอด้วยนะคะ และใครที่อยากจะเช็คดวงเป็นการส่วนตัวสามารถที่จะทักช่องแชท inbox เข้ามาสอบถามค่าบริการกันได้เลยนะคะ ชื่อช่องกับชื่อเพจเป็นชื่อเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มนะคะ เข้าสู่การทำนายดวงกันเลย ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นการทำนายแบบภาพรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่ง ฉะนั้นเราอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ขึ้นอยู่ที่ดวงดาวตั้งรับของแต่ละท่านแล้วก็พื้นฐานดวงด้วยนะคะ ส่วนใครที่อยากจะเช็คดวงเป็นการส่วนตัวเนี่ย หรืออยากจะทำนายดวงแบบเฉพาะเจาะจงแนะนำให้เป็นการดูดวงส่วนตัวนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยค่ะ ชาวราศีตุลนะคะ ดาวประจำดวงของคุณอยู่ในเรือนปุตตะนะคะ แปลว่าชาวตุลเองเนี่ยมีลุ้นนะคะ ใครที่อยากจะมีลูกนะคะ มีบุตรมีลูกเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีนะคะ หรือคุณเองมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางท่องเที่ยว มีเกณฑ์ที่จะได้ทำอะไรสนุกสนานย้อนวัยย้อนวันวานนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้ทำอะไรใหม่ๆด้วยนะคะ รวมถึงมีเกณฑ์ที่จะได้ไปพบกับเพื่อนในสมัยวัยเรียนนะคะ เพื่อนเก่าเพื่อนที่เคยรู้จักตอนเด็กๆได้รับข่าวดีนะคะ บางคนอาจจะมีบุตรหลานบริวารนะคะ ลูกอาจจะสอบได้นะคะ หรือลูกเนี่ยอาจจะนำความภูมิใจในเรื่องของการเรียนการศึกษามาให้คุณนะคะ แล้วก็บริวารนั้นก็ค่อนข้างที่จะเกื้อหนุนเกื้อกูลคุณเป็นอย่างดี มีโอกาสที่จะพบรักใหม่ๆ ได้สัตว์เลี้ยงใหม่นะคะ หรือชาวตุลเองเนี่ยเป็นราศีที่มีเกณฑ์ที่จะมีโชคมีลาภด้วยนะคะ มีโชคจากเรื่องของการเสี่ยง เนื่องจากดาวประจำตัวไปอยู่ในเรือนปุตตะนะคะ ปุตตะแปลว่าการเสี่ยงโชค อาจจะเสี่ยงโชคที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสัตว์เลี้ยง เสี่ยงโชคที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบุตรบริวารก็ได้นะคะ ต่อมานะคะในเรื่องของการงานกันบ้างนะคะ การงานของชาวราศีตุลนะคะ ในช่วง เดือนเมษายนนะคะ ไฮไลท์มันจะอยู่ที่ดาวพฤหัสที่ย้ายราศีเข้าไปสู่ในเรือนอรินะคะ ฉะนั้นแล้วชาวตุลเองเนี่ยอาจจะตกที่นั่งลำบากสักนิดนึงนะคะ เพราะคุณเองอาจจะถูกเพ่งเล็งนะคะ เพ่งเล็งจากหัวหน้างาน ผู้ใหญ่เจ้านาย ผู้หลักผู้ใหญ่ได้ในเรื่องของการงานนะคะ บางช่วงงานค่อนข้างที่จะล้นมือมากๆเลยทีเดียวนะคะ หรือบางช่วงเนี่ยงานก็อาจจะค่อนข้างเงียบเหงา เรียกได้ว่าการงานนั้นยัง balance จัดการในเรื่องของเวลาไม่ค่อยได้นะคะ รวมถึงมีความเครียดเกี่ยวกับเรื่องรายได้ด้วยนะคะ โดยเฉพาะชาวตุลเองที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของกลุ่มเซลล์ต้องหายอดหาเป้านะคะ เดือนนี้มันอาจจะ drop ลงไปสักนิดนึงนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่คุณนั้นจะต้องเดินทางเกี่ยวกับเรื่องของงานกระทันหัน วิ่งเต้นหรือต้องมีเกณฑ์ที่จะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงสถานที่ด้วยนะคะ ถ้าเป็นพนักงานมนุษย์เงินเดือนเนี่ยนั่งออฟฟิศเนี่ยคุณอาจจะมีความเก็บกดกดดันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของระบบงานเอ่ยเรื่องของหัวหน้างานความสัมพันธ์กับคนในองค์กรนะคะ หรือมีความรู้สึกอยากจะเปลี่ยนงานนะหนึ่งในเรื่องของเงิน ไม่พอใจในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะ หรือความอึดอัดใจอะไรบางอย่างนะคะ ที่คุณรู้สึกไม่โอเคกับเรื่องของงานเนี่ยมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ มีเกณฑ์อยากที่จะเปลี่ยนแปลงงานด้วยและเจ้าที่เจ้าทางในเคหสถานที่ทำงานของคุณค่อนข้างแรง วันพระวันโกนหาโอกาสไหว้สักการะเจ้าที่เจ้าทางสักนิดหนึ่งนะคะ จะได้สะดวกราบรื่นเนาะ แล้วก็แต่ชาวตุลเองยังมีข้อดีนะคะ ในเรื่องของงานนะ เมื่อดาวประจำตัวไปอยู่ในเรือนปุตตะนะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของธุรกิจสายเทาทุกประเภทนะคะ อ่าเหล้าบุหรี่นะคะ ของมึนเมาหวยหุ้นงานใต้โต๊ะหรืองานที่เป็นจ็อบฟรีแลนซ์นะคะ งานที่ไม่ประจำนะคะ หรืองานที่ต้องโฉบฉวยช่วงชิงซื้อมาขายไปนะคะ ถือได้ว่าถูกโฉลกมากๆเลยนะ แต่งานประจำเนี่ยอาจจะมีปัญหาสักเล็กน้อยนะคะ ให้คุณรอบคอบและก็ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการถูกเพ่งเล็งจากผู้หลักผู้ใหญ่สักนิดหนึ่ง เรียกได้ว่าเป็นจังหวะดวงที่ดาวพฤหัสนะคะ หรือดาวในเรื่องของคนอุปถัมภ์ตกมุมอรินะคะ ฉะนั้นเราจะทำอะไรเนี่ย หาที่พึ่งคน support ก็ค่อนข้างยากนะคะ อัตตาหิอัตโนนาโถนะคะ ชาวตุลเองอาจจะต้องตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเป็นหลักนะคะ และต่อมาเรื่องของความรักกันบ้างนะจ๊ะ ความรักของชาวตุลที่เอาคนมีคู่ก่อนนะคะ ด้วยอิทธิพลนะคะของดาวราหูที่มาเล็งลัคนานะคะ ดาวราหูเนี่ยเขาเป็นเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลงนะคะ เมื่อมาจากเรือนปุตตาปัตตนิ มันอาจจะทำให้นะคะ ถ้าเป็นเรื่องดีๆเนี่ยชาวตุลเองนะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีลูกแบบกระทันหันนะคะ หรือไม่ทันตั้งตัวได้นะ แต่ถ้าไม่ใช่การมีลูกเนี่ย มันจะหมายถึงการมีแฟนเพิ่ม มีกิ๊กเพิ่มนะคะ ระมัดระวังปัญหาในเรื่องของรักซ้อนรักสามเศร้าด้วยนะคะ หรือปัญหาในเรื่องของความรักในหลายๆด้านเลยนะคะ มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นนะคะ บางคนเนี่ยก็อาจจะลุ่มหลงมัวเมาไปกับเรื่องของคนรักนะคะ หรือบางคนอาจจะไม่ค่อยมีสติ หรือไม่ค่อยมีเหตุผลสักเท่าไหร่ มีเรื่องของการหึงหวงจับผิดหวาดระแวงกันในความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ตรงจุดนี้อาจจะต้องใช้สติประคองรักนะคะ ไปด้วยเรื่องของเหตุของผลสักนิดนึงนะ และอย่าไปจับผิดคนรักของคุณมากนะคะ มีเกณฑ์ที่คนรักของคุณจะเกิดเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะคะ การเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของแขนขาเข่านะคะ และ อ่า ดาวความรักเนี่ยมันสัมพันธ์กับเรือนพันธุด้วยนะคะ หนึ่งน่ะใครที่มีครอบครัวแล้วนะคะ คุณจะมีปัญหาทะเลาะกันเกี่ยวกับเรื่องในบ้าน อาจจะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะ หรือปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่คนในครอบครัวนะคะ แนะนำให้แก้เคล็ดนะคะ ด้วยการที่ อ่าเอาอู่เอารถเข้าอู่เข้าศูนย์หรือเสียเงินไปกับในเรื่องของเกณฑ์การซ่อมบ้านซ่อมรถก็ได้นะคะตรงจุดนี้ก็จะช่วยแก้เคล็ดทำให้ความสัมพันธ์ที่มันกระทบกระทั่งหรือมีปัญหากันเนี่ยเบาบางลงได้นะคะระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ด้วยแล้วบางทีเนี่ยปัญหามันอาจจะมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ระมัดระวังการกระแทกเฉี่ยวชนหรือเกิดอุบัติเหตุขณะที่อยู่กับแฟนหรือคนรักด้วยนะคะ ส่วนชาวตุลที่โสดอยู่นะจ๊ะในเดือนนี้นะคะความรักของคุณเนี่ยเมื่อดาวศุกร์สถิตปุตตะเนี่ยมันจะมีรักใหม่ๆเข้ามานะคะแต่ความสัมพันธ์เนี่ยมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่จีรังยั่งยืนนะคะใครที่เข้ามาในช่วงเดือนนี้จะเป็นช่วงที่คุณน่ะจะหลงเขารักเขาหัวปักหัวปั๊มมีเกณฑ์ที่จะพบรักกับคนที่อายุน้อยกว่าด้วยนะคะแต่เมื่อดาวราหูมาเล็งลัคนานะคะมันจะทำให้ความรักที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ยืนยาวไม่ยั่งยืนเป็นรักที่มีในเรื่องของอารมณ์ความลุ่มหลงมากกว่าสติหรือเหตุผลนะคะเขาพูดเขาบอกอะไรก็รักก็หลงก็เชื่อเขาไปหมดนะคะพระราหูเนี่ยจะทำให้คุณลุ่มหลงมัวเมาในเรื่องของความรักได้ และระวังในเรื่องของความรักที่ผิดศีลธรรมด้วยนะคะมันยังจะ มีปัญหาในเรื่องของการต้องแย่งชิงนะคะหรือมีเรื่องที่จะต้อง จัดการแก้ไขในปัญหาความรักของคุณทั้งคู่หรือยังเป็นรักที่พบรักแล้วยังไม่ลงตัวนะคะบางคนอาจจะไปเจอรักกับคนที่เขาเพิ่งเลิกลาหย่าร้างมีปัญหาในเรื่องของความรักมานะคะชาวตุลที่โสดเองเนี่ยถึงแม้ว่าเดือนนี้จะมีคนรักใหม่ๆเข้ามานะคะหรือมีความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามาทำให้คุณกระชุ่มกระชวยหัวใจนะแต่มันก็อยู่ได้ไม่นานนะคะหรือเรียกได้ว่าประสบอุบัติเหตุทางความรักก็ได้นะคะคนที่เข้ามาเนี่ยจะมาพร้อมปัญหาอย่างเช่นเขาอาจจะเข้ามาปรึกษาเราในเรื่องของความรักกับคนรักเก่านะคะที่ยังเพิ่งเลิกกันไปหรือยังตัดกันไม่ขาดนะคะเรียกได้ว่าเข้ามาอาจจะเพื่อหวังผลประโยชน์หรืออะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวคุณนะคะ ให้ใช้ระยะเวลาศึกษาดูใจและรักอย่างมีสติอย่าลุ่มหลงมากจนเกินไปนะคะ ต่อมานะคะในเรื่องของการเงินกันบ้างนะคะการเงินของราศีตุลนะคะในเดือนนี้ดาวการเงินของคุณไปสถิตในเรือนพันธุได้ตำแหน่งมหาจักรนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้เงินนะคะมาจากคนในครอบครัวนะแต่คุณเองก็จะมีรายจ่ายนะคะเนื่องจากร่วมกับดาวพระเสาร์หนึ่งนะคะรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอุบัติเหตุการซ่อมแซมนะคะเรื่องของการเฉี่ยวชนรถยวดยานพาหนะต้องระมัดระวังด้วยรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการรีโนเวทบ้านที่อยู่อาศัยนะคะหรือรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบุตรบริวารการลงทุนการงานต่างๆก็ยังมีเกณฑ์ในการที่จะต้องใช้เงินนะคะถึงแม้ว่าเงินเนี่ยที่ได้มามันก็จะเหมือนกับเข้ามือซ้ายจ่ายมือขวานะคะเงินไม่ค่อยที่จะเหลือเก็บแนะนำนะคะให้นำเงินเนี่ยไปซ่อมบ้านซ่อมรถนะคะหรือนำเงินไปให้กับคุณพ่อคุณแม่ผู้หลักผู้ใหญ่คนในครอบครัว ก็จะช่วยแก้เคล็ดดวงในเรื่องของการเสียเงินไปกับสิ่งที่มันไม่เกิดประโยชน์ได้นะคะ แต่ข้อดีของคุณเนี่ยคือคุณยังมีโชคมีลาภอยู่นะคะ มาจากในเรื่องของการค้าขาย โดยเฉพาะใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของการ import export นำเข้าส่งออกนะคะ หรือค้าขายกับชาวต่างชาตินั้นเรียกได้ว่าผลตอบแทนค่อนข้างที่จะดีนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์การลงทุนที่ได้กำไรเล็กๆน้อยๆฉาบฉวยด้วยนะคะ รวมถึงนะคะจะมีรายได้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเสี่ยงโชคด้วยนะคะ การพนันเงินใต้โต๊ะเงินจ็อบนะคะ หรือเงินที่ไม่ค่อยจะถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ถือได้ว่าในเดือนนี้ของชาวตุลนั้นมีความโดดเด่นมากๆเลยทีเดียวค่ะ และต่อมานะคะเรื่องสุขภาพกันบ้างนะคะ สุขภาพของชาวตุลนะคะในเดือนนี้นะคะ ให้ระวังสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบภายใน ปอดหลอดลม ระบบทางเดินหายใจภูมิแพ้นะคะ และเกี่ยวข้องกับเรื่องของสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง อาจจะส่งผลกับสุขภาพของคุณได้นะคะ ชาวตุลคุณเองไม่ค่อยจะป่วยนะ เหมือนกับแข็งแรงนะคะ แต่บางทีเนี่ยป่วยขึ้นมาเนี่ยก็เป็นหนักนะคะ หรือโรคที่คุณเป็นนั้นอาจจะเป็นโรคที่ไม่ค่อยจะแสดงอาการออกมาสักเท่าไหร่นะคะ อ่า ราหูที่เล็งเนี่ยบางทีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยอาจจะมาจากในเรื่องของบุตรบริวารนะคะ การเจ็บไข้ได้ป่วยของสัตว์เลี้ยง บุตรบริวารลูกหลานคนใต้บังคับบัญชานะคะ และคุณเองค่อนข้างที่จะดื้อเวลาเจ็บป่วยอะไรไม่ค่อยไปหาหมอหรอกนะคะ ปล่อยให้อาการมันหนักหรือร้ายแรงนะคะ ต้องระวังโรคที่มันไม่แสดงออกทางภายนอกฉะนั้นให้ตรวจเช็คระบบภายใน follow up ตรวจเช็คร่างกาย ตรวจสุขภาพประจำปีด้วยนะคะ และระวังให้มากๆเลยเกี่ยวข้องกับเรื่องของข้อความดันด้วยนะคะ และก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของอุบัติเหตุการเฉี่ยวชนในเรื่องของรถยวดยานพาหนะ รวมถึงอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากการกระแทกบริเวณบ้านหรือในรถอาคารบ้านเรือนนะคะ ต้องระมัดระวังให้มากๆค่ะ และโชคลาภกันบ้างนะคะ โชคลาภของชาวราศีตุลนะคะ โชคลาภของคุณนั้นจะมาจากเรื่องของเกณฑ์การเดินทางนะคะ การเดินทางไกล การเดินทางพักผ่อนหย่อนใจท่องเที่ยวจะทำให้เกิดโชคลาภและมีโชคมาจากเรื่องของเลขทะเบียนรถด้วยนะคะ ตรงนี้ต้องลองไปเสี่ยงดวงดู แต่คุณนั้นอาจจะต้องหมั่นทำสมาธิ นั่งสมาธิถือศีลปฏิบัติธรรมสักนิดนึงและระวังว่าโชคลาภของคุณนั้นอาจจะมาล่าช้า หรือได้โชคได้ลาภเข้ามาก็มีเกณฑ์ที่จะต้องหมุนเวียนใช้จ่ายเงินนะคะ ใครที่อยากจะซื้อขายเกี่ยวกับเรื่องของมือสอง บ้านรถมือสองนะคะ ตึกอาคารพาณิชย์นะคะ หรือรอคอยข่าวคราวอยู่เนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีเข้ามานะคะ ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการทำนายดวงลัคนาราศีตุล ประจำเดือนเมษายนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามช่อง วีด้า ทารอท เก้าสิบเก้า ให้แม่หมอด้วยนะคะ และใครที่อยากจะเช็คดวงส่วนตัวสามารถที่จะทักช่องแชท inbox เข้ามาได้เลยนะคะ ชื่อช่องกับชื่อเพจเราเป็นชื่อเดียวกันนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ ขอให้ชาวลัคนาราศีตุลทุกท่าน การงานการเงินความรักสุขภาพนะคะ ราบรื่นทุกประการค่ะ สวัสดีค่ะ